บริจาคไว้หนึ่งร้อย หนึ่งหนึ่งร้อยเก้าเก้าว่ะจังใดคือมีหางเลขศูนย์อาจอาจจะเป็นหนึ่งร้อยเก้าเก้านะครับอ่าขออนุโมทนาบุญน้ำเด้อ อ่าขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญ
อยู่บุญไฟบ้านธาตุนะครับ
คิดสิ่งใดสอขอให้ได้สมดังมโนนึกนึกสิ่งใดขอให้ได้สมดังมโนหมายเด้อพี่น้องเอ้ย นายณัฐพลไม่วันนะครับพร้อมทั้งครอบครัวบริจาคไว้หนึ่งร้อยบาทนะครับในบวรพระพุทธศาสนา แม่สังวานกุลสุวรรณบ้านน้ำคำนะครับบริจาคไว้หนึ่งร้อยบาทขอให้แม่มีแต่ความสุขความเจริญ องค์หลวงปู่มหาธาตุน้ำปกปักษาคุ้มครองเด้อแม่เอ้ย พ่อถนอมธนคล้ายนะครับบ้านน้ำคำเป็นบริจาคไว้เป็นเงินหนึ่งร้อยบาทนะครับขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญเด้อ บ้านพลเมืองคนบริจาคไว้เป็นเงินสองร้อยบาทในบวรพระพุทธศาสนาขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญเด้อ
สวัสดีครับอยู่บ้าน ที่บ้านอยู่บนบ้านโพนเมืองนะครับ เดี๋ยวจะเบิ่ง ที่ว่าก่อน อยู่บ้านโพนเมืองนะครับ ที่ว่าก่อนมามักจอนนะครับ ตอนนี้บั้งไฟน้อยสามหน้ากระดาษนะครับ บั้งไฟน้อยสามหน้ากระดาษบั้งไฟแสนนี่ก็น่าจะเกิน ยี่สิบนะครับอาจจะถึงสามสิบนะครับ เพิ่นก็เข้ามาเรื่อยๆเนาะ ก็คือเพิ่นเอามาลงทะเบียนหน้างานนะครับบ่ได้แจ้งล่วงหน้า ทีมงานเพิ่น
หนุ่มอุบลบ่ครับ
รอครับอันนี้หนุ่มกาฬสินธุ์ครับ เปลี่ยน
หวานเจี๊ยบครับหวานเจี๊ยบ
ไฟน้อยสามหน้ากระดาษนะครับตอนนี้ อันนี้ที่ว่าก่อนมาบักจ้อนนะครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังแห่ต้นดอกเงินมา นี่นะครับบั้งไฟน้อย ไฟน้อยสามหน้ากระดาษนะครับบั้งไฟใหญ่ก็ประมาณ คาดว่าบ่ต่ำกว่ายี่สิบบั้งนะครับ แต่เก่าก็ประมาณสามสิบนะครับบั้งไฟสองฐาน อันนี้ที่ว่าก่อนมาบักจอน เพิ่งไปถวายมานะครับ เพิ่งไปถวายอยู่ อยู่นั่น เดี๋ยวชมบรรยากาศต่อไปนะครับ เดี๋ยวก็สิย่างได้เป็น ตอนนี้คิวบ่ต้องถามถึงนะครับแต่บั้งไฟยังบ่ฮู้ว่ามาจากบั้งแล้วนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวย่างนะ ไปย่างแล้วเฮ็ด นี่ครับเป็นไฟน้อย นี่ครับไฟน้อย แอดเทวดาน่าจะเป็น ไปนะครับเทพกาโตะนะครับ เทพกาโตะมาสองบังนะครับหนึ่งเดี๋ยวลองนับเบิ่งก่อนหนึ่งบัง นับจำซอยกันได้หนึ่งบังแล้ว แต่ว่าหลายนะครับบั้งไฟหลาย
ขอเวลานอกนะครับจะยับรถ เจ้าของทะเบียนรถงองูสอพฤษี สามเก้าเจ็ดเจ็ดชลบุรี
นะครับนี่ทีมงานเงาะป่านะครับ
ขอความร่วมมือให้ท่านไปเคลื่อนย้ายรถด้วยนะครับ ทะเบียนรถงองูสอพฤษีสามเก้าเจ็ดเจ็ด
ทีมงานเงาะป่านะครับมาสองบ้างแล้วครับ
ครับ ชลบุรี ขอความร่วมมือท่านไปย้ายเคลื่อนย้ายรถของท่านด้วยครับ
เงาะป่าอนาโชคนิรัต
การได้ยินประกาศเบาๆให้กันแน่นะครับพี่น้อง
เงาะป่ามาสองนะครับนี่เป็นโชคนิรัต
อยากไปกับไปผู้อยาก
อันนี้เป็นทีมงานกาแฟสี่สิบดีกรี
มณีแดงมณีแดง ผู้รับผิดชอบธงนะครับ ไปทำงานอยู่หมองใดไปเห็นที่สายมณีแดง
อันนี้นครสามหน้านะครับ
มาทำหน้าที่ของท่านนะครับท่านมณีแดง
มาแน่ใจนะครับบั้งไฟล้านมาแน่ใจโมโหคือกัน
แล้วก็คุณประสาน ผู้รับผิดชอบฐานจุด
นครสามนา
ทั้งสี่ห้าคนนะครับ
หาแล้วเห็นหกบังแล้วครับเดี๋ยว
มา ประจำที่ฐานจุด ด้วยนะครับ
อันนี้สิงห์เมืองอาจนะครับ หาทางไปก่อน
ตอนนี้นะครับ
หาทางไป
ไฟเสียงกล้วยเสียงกล้วยเสียงคนนะครับ
ขนาดสิงห์เมืองอาจนะครับ สิงห์เมืองอาจ
เสียงดินฟ้าอากาศเฮาผู้นั้นล่ะกำลังแต่งเนื้อแต่งตัวอยู่นะครับ
นะครับ
ตอนนี้ขอเชิญท่าน
ไฟน่าจะบ่มีคิวนะครับ
เจ้าหน้าที่เวลา
สิงห์เมืองอาจ
อีกเกินเลยครับ คุณเชียน สุกัญญา
นี่นะครับนี่ทีมงานแอดเทวดา
ภูทรคุณสุกัญญาพจน์ภูทร
แอดเทวดามาถึงแล้วนะครับ
ของทั้งครอบครัวคุณเพชรวิจิตรจีของทั้งครอบครัวครับลุงท่านขนมปังน้ำดื่มนะครับ
หนึ่ง
อ่า
สี่ห้า
ขอ อนุโมทนาบุญน้ำพี่น้องลุงท่านเด้อให้มีแต่ความสุขความเจริญเกิดชาติใดหนใด
หกห้า นะครับทีมงานแอดเทวดานะครับ
เมื่อได้เกิดเป็นมนุษย์ขอให้ท่านเป็นผู้มีโภคะเป็นผู้ร่ำรวยปฏิทานธนสารสมบัติให้มีแต่คำว่าร่ำรวยร่ำรวย คุณพ่อยงยุทธโพธมาบ้านนาเรียง
น่าจะถึงสามสิบนะคาดว่านะครับ
เป็นบริจาค เป็นเงินหนึ่งร้อยบาทนะครับไว้ในบวรพระพุทธศาสนาขอให้มีแต่ความสุขความเจริญให้หลวงปู่มหาธาตุนำปกปักรักษาคุ้มครอง คุณวีรพงษ์แสนสุดคุณ พฤก คุณพฤกษาตางามนะครับ
กรรมกับมานะครับ
คุณวีรพงษ์
เดี๋ยวพระเจ้ามาตั้งถวายนะครับ
แสนสุดคุณพฤกษาตางามบ้านนาเลียงนะครับ
นี่ ผู้นำเขา มันสิถวาย
หนึ่งร้อยบาทคุณบริจาคทานไว้เป็นเงินหนึ่งร้อยบาทให้มีแต่ความสุขความเจริญ หลวงปู่มหาธาตุนำปกปักรักษาคุ้มครอง แม่ลำไย
สองบังนะครับ
แม่ลำไย
อันนี้ก็เป็นท้องพักดีนะครับ
วันนศรีถ้าอ่านผิดขออภัยนะพี่น้อง
ท้องพักดี
หนังสือหนังเทียมกับวัดวัด แม่ลำไยวันวัฒนศรีของทั้งครอบครัวบริจาคไว้หนึ่งร้อยบาทนะครับ
ช่อง Mick Suriya ครับ Mick Suriya
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ
นะครับ Mick Suriya เด้อ นะครับลูกสาวเพิ่นก็มาเลย
คุณ
นี่
จิราพร
อันนี้ท้องพักดีนะครับ
เทียนนอกนะครับคุณ
ตอนนี้คน
คุณจิราพรเทียนนอกนะครับคุณกริ
แน่นมากนะครับในวัดนี่
ฟ้ารุ่ง
ฐานองศาประเพณีนะครับนี่
สุนัน
ฐานเพิ่น ฐานเสาหน่อยแต่ว่าเพิ่นก่อขึ้น
สุนันไทยนะครับก็โอ้แต่อ่านผิดขออภัยด้วยพี่น้อง อ่าจะเขียนวันไหนกรรมการ อ่าคนบริจาคไว้นะครับเป็นเงินหนึ่งร้อยบาทนะครับ
นี่นะครับเพิ่นก็เสียมาตั้งไว้
อ่าขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ
ตั้งไว้แล้วก็ถวายนะครับนี่
ขอขอความกรุณาเขียนเป็นตัวบรรจงนะครับ อ่าจะเขียนวัดมันอ่านยาก
ไฟถวาย นี่นะครับเป็น
อ่านอสอแน่น
งานสงน้ำพระธาตุนะครับ
นอสอแน่นบุกผา อ่า
ตอนนี้
พร้อมครอบครัว นางสะนางมาลัยดาน้ำคำ พร้อมครอบครัวนะครับบรรทัดบริจาคไว้เป็นเงิน ห้าร้อยบาทนะครับ แน่นคุณแน่นนะครับบุกผา
ตอนนี้สิบเจ็ด
พร้อมครอบครัวนะครับ
แปดโอ้ยก็อยู่
บริจาคไว้เป็นเงินห้าร้อยบาทขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อ
น่าจะบ่ต่ำกว่าสามสิบนะครับคาดว่านะครับ
หลวงปู่มหาธาตุน้ำปกปักรักษาคุ้มครอง นาย
โอ้ยบั้งไฟน้อยก็จุดใกล้แท้
ทศพลพักดีวงศ์นะครับบ้านน้ำคำเป็นบริจาคไว้เป็นเงินหนึ่งร้อยบาท
คาดว่าสิบ่ต่ำกว่าสามสิบนะครับ
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญหลวงปู่มหาธาตุน้ำปกรักษาคุ้มครอง
อันนี้คาดด้วยนี่
แม่นุช
นี่คาดนะครับ
แม่นุพินสุนทรวัฒน์ แม่นุพินสุนทรวัฒน์บ้านหนองแขนนะครับบ้านหนองแขนบ้านหนองแขนหนึ่งร้อยบาทนะครับ
อันนี้บั้งไฟเทวดานะครับ
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะพี่น้องหลวงปู่มหาธาตุน้ำปกรักษาคุ้มครอง อาลี
พื้นที่ค่อนข้างแคบนะ
อาริยะบอก อาริยะปริชาปริชาติอาริยะปริชาติบัวขาวและครอบครัวบริจาคไว้เป็นเงินหนึ่งร้อยบาทนะครับขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญ แม่สมพร ทิพย์จุรานะครับแม่ แม่สมพรทิพย์จุลาของครอบครัวบ้านนาเรียง บริจาคไว้หนึ่งร้อยบาทมีแต่ความสุขความเจริญ หลวงปู่มหาธาตุน้ำปกรักษาคุ้มครองเด้อพี่น้อง แม่สมทรัพย์โพธปาบ้านนาเรียงบริจาคไว้หนึ่งร้อยบาทนะครับ
นะครับเจ้าภาพเพิ่นมาเลือกเอา
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ
เอามาสองบางเพิ่นก็มาเลือกเอาบางหนึ่ง
คิดสิ่งใดขอให้ได้สมดังมโนนึกนึกสิ่งใดขอให้ได้สมดังมโนหมายเด้อพี่น้อง
เพิ่นก็มาเลือกเอาบางหนึ่ง
แม่บุญ แม่บุญถิน แม่บุญถินทิพมาศนะครับผมบริจาคไว้เป็นเงินห้าสิบบาท ปันสามัคคีพระพุทธที่ไหนแม่สีแสนผุนพอพิมพ์แสนผุนนะครับขอให้ท่านจงอนุโมทนาเด้อญาติท่านผู้ล่วงลับไปแล้วขอให้แม่บุญถิน จักพิมพ์จักพิมพ์นะครับแม่บุญถินจักพิมพ์มีแต่ความสุขความเจริญ
บั้งไฟล้านไม่แน่ใจนะครับ โอ้ยตกใจเบิด นี่ครับน้องฟ้าใสก็มานะครับนี่ น้องฟ้าใสก็มาบรรทัด
อ่านไปเรื่อยเนาะ หลายคน มันแล้วก็ติดคำนี้เรา
เทพกมลฟาร์ม
คุณแม่บุญถิน จันทพิมพ์ อุทิศให้ คุณพ่อสุทินแสงสุด นะ นายชัยยาสุภุ ห้าสิบบาทอนุโมทนาสาธุเด้อเด้อ
นี่ครับอยู่นี่มี
ปูรับไปแล้ว
อยู่นี่มีลูกเจ้าพ่อเมืองแสนจอมอภินิหาร นะครับรายยันประเทศไทยนะครับแล้วก็นครมุน หนึ่งสอง สามสี่ห้า
เจียงผล โอ้สี่มือแท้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 เจียงผล เอ้าเจียงกับเจียงเอา เจียงแดงมันตกเด้อมือนี้
ตอนนี้ ตอนนี้เห็นยี่สิบสองนะครับเดี๋ยวยางไปทางผลแป๊บหนึ่ง
สำหรับไฟเสียงคนนะครับผลออกมาแล้วนะครับว่าคนก็อยู่ดีมีแห้งนะครับ
เดี๋ยวสิยางไปเบิ่งทางนั้นว่ามีจักบังนะ
ความเจ็บก็บ่ได้ความไข้ก็บ่มีนะครับ เออเป็นยังผลยังคุณอยู่ดอกนะครับคนเอาอยู่ดีมีแห้ง
ครับไฟหน่อยเพิ่นก็กำลังจุด
ต่อไปก็สิบั้งไฟเสียงฝนนะครับว่าฝนปีนี้สิตกดีบ่ นะครับ
เขาเศร้าท่าน
อ่าเวลาเขาทำไร่ทำนาก็สิตกต้องตามฤดูกาลบ่นะครับ เสียงเบิ่งเนาะพี่น้อง
ต้นมะม่วง
ตอนนี้ก็กำลัง แต่งเนื้อแต่งตัวอยู่นะครับสำหรับบั้งไฟเสียงฝนนะครับ
นะครับบั้งไฟเสี่ยงทาย
ถ้าหากพร้อมก็ให้
กำลังจะจุดบั้งไฟเสี่ยงทายนะครับ
ผู้รับผิดชอบธงเขียวธงแดงนะครับคุณมณีแดงนะครับ
ตอนนี้ลงทะเบียนแล้วสิบ สิบเจ็ดบังนะครับ
ธงเขียวธงแดงก็คือเห็นตอน
ประกาศไว้
แม่ห่านอยู่หมองเก่าอยู่คือพอเห็นใหญ่ไปใส่ละ คนไปใส่เนาะ
บุญบ้านธาตุนะครับอาจสามารถ จะไม่ยกไฟลาน หาบัง ยี่สิบเจ็ด
สำหรับบั้งไฟถวายนะครับบั้งไฟฐานน้อยบั้งไฟถวายถ้าพร้อมแล้วก็นำออกมาเลยนะครับบ่ต้องรอนะครับ บ่ต้องรอเดี๋ยวช่วงที่เที่ยงเที่ยงบ่ายๆก็จะเป็นบั้งไฟใหญ่เบิ่งยาวๆกันไปนะครับ
ประมาณยี่สิบเจ็ดบังนะครับน้ำเห็นนะครับอวัชรชัย เทพพนมนะครับ เทพพนมน่าจะเป็นทอหกนะครับสองบังเนาะ เทพพนมน่าจะเป็นทอหก
แต่สำหรับบั้งไฟน้อยเตรียมตัวเลยเด้อนะครับ
สองบัง
พร้อมแล้วเอาขึ้นฐานจุดโหลดนะครับ
สองบังนี่น่าจะเป็นทอหกนะครับ
เพื่อความรวดเร็วนะครับหากบั้งไฟใหญ่ขึ้นฐานแล้ว
มักไฟ มักไฟลานอาจจะบ่มี
เขาก็สิอำนวยความสะดวกให้กับบั้งไฟใหญ่นะครับ บั้งไฟน้อยก็เตรียมตัวเลยนะครับ
ท่อหกเทพพนม
บั้งไฟใหญ่ก็คือกันนะครับหลังจากเสียงงัวเสียงควายเสร็จ
อันนี้ช่อมะขามหวาน
เขาก็สิเตรียมตัว พร้อมกันเลยนะครับ บ่ได้รอว่าบั้งนั้นบั้งนี้สิจุดก่อนจุดรุ่นนะครับ
เรดาเขมรหน่อยนะครับนี่ช่อมะขามหวานแล้วก็ มีเทพพนมทอหกสองบังนะครับ อาจจะมีแค่ทอหกนะครับบั้งไฟลานอาจจะบ่มีนะครับปีนี้ เทพพนม พอวัชรชัย นะครับบรรยากาศยามเช้าๆ พื้นที่ค่อนข้างจำกัดนะครับน้อยก็สนามฟุตบอลหนึ่ง ประมาณนี้แหละ บั้งไฟน้อยสามหน้ากระดาษนะครับ นี่ นี่เจ้าทินเพิ่นก็มาเลยเจ้าของร้านทองนะครับ
พี่น้องที่อยู่โฮมขามนะครับอยู่โฮมขามตะฟังซี่นะครับ
นะครับเพิ่นสิจุดบั้งไฟเสียงทายนะครับ บั้งไฟน้อยเสียงทาย เสียงฝนนะครับบางนี้
ถ้าพร้อมแล้วก็เชิญกรรมการนับเลยนะครับ
เอาบั้งไฟเสียงผลนะครับบั้งไฟเสียงผล
ไฟเสียงฝนนะครับบั้งไฟน้อย
พร้อมครับ
โอ้เป็นดีนะครับ
โอ้ยเจ้าก็ให้เพิ่นนับก่อนเนี่ยอ้าวเจ้าอย่าเฝ้าหลาย ว่าได้ตั้งหลักจักเม็ด
สวัสดีครับ
ไอ้เพิ่นนับสักวัน
กับเบดาเขมรหน่อยนะครับ มื้อนี้
โอ้ลักษณะคนเนี่ยเข้า
โอ้ยมันก็ที่สู้ใส่ตาไว้น้องกันแล้วเนี่ย
นะครับคนเขา มาไฟน้อยเพิ่นจูดเสียงนะครับสองบังแล้ว เสียงฝนเสียง
ไฟเสียงฝนนี่ง่วงแล้วการขึ้นการไปกันมานี่ฝนฟ้าชลทาน น้ำพาอุดมสมบูรณ์ดีบ้านเฮานะครับ
หน้าปีหน้าต้นมะม่วงสิบ่ตายบ่นี่
บ่มีท่วมดอก บ่มีท่วมดอกเพราะว่า
ไฟตอนนี้นับได้ยี่สิบเจ็ดบ้างนะครับ
ตกพอดีนะครับบ่ตกบัดมือบัดคืนดอกเพราะว่าหางขาดแล้วนะครับ
นับได้ยี่สิบเจ็ดเนาะครับ
บ่ตกบัดมือบัดคืนตกพอดีพองามพอมีน้ำพอมีหยังกับมันก็เศร้า
ที่นับเห็นเนาะตอนนี้เนาะ
เต็มคูเต็มแอ่งแล้วก็เศร้านะครับ
เงี้ยวแดงๆ แต่ว่าควรน่าจะเข้ามานะครับนี่ วิวงามเลยนี่วิว ก็บ่แน่ใจนะครับเรื่องจุด เพราะว่าบั้งไฟน้อยหลายแห้งนะครับนี่ นี่เพิ่นกำลัง บั้งไฟน้อยสามหน้ากระดาษ เอ สี่ นะครับ ทีมงานเทวดากำลังหามองเขานะครับ
ปีขึ้นล้านได้ปีนี้ ร่างกายแข็งแรงอุดมสมบูรณ์ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จน อนุโมทนาสาธุ ทุกปีได้ดี
อือฮึ
ครับ
จดตรงไหน
พอสมเนาะ พอสมมันเรา หนึ่งร้อยบาท อนุโมทนาสาธุเด้อ ครับพระเจ้าเป็น พระเจ้ามีร่างกายแข็งแรง ร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน เนาะเป็นเศรษฐีทั้งหมดเนี่ย ปีหน้าครับเป็นหมาลำพูเด้อ หลวงปู่คำสาบเอ้ยหลวงปู่กลับไปแล้ว อนุโมทนาสาธุ มีคนที่ฐานอยู่น่ะเสียงดังๆเด้อ ห้ามเสียงเบาเด้อ เป็นอย่างบัดนี้หลวงปู่เขาเด้อ คอยคนยิ่งเด้อปู่นะขอคนโลก
บั้งไฟล้านอาจจะบ่มีนะครับมีแค่ทอหกสองบั้งนะครับ
นี้นะครับปีหน้าฟ้าใหม่ให้ โชคดีไม่ใช่ไม่เจ็บไม่จนนะพี่น้องเด้อ
นอกนั้นกับบั้งไฟล้านโอ้บั้งไฟแสนนะครับ
โมทนาสาธุหนึ่งร้อยบาทบ้านเฮาเนาะเหมาะสม อ่า ต่อไปเป็นไล่ ไล่โฮม สุขพิษ สุขพิษ ไล่ วัน วัน วังแก้ว เป็นโฮม บ้านสามัคคี ถ้าผิดมาแก้เด้อมาแก้ไม่ เนาะ อนุโมทนาสาธุเด้อไล่โฮมเจ้า บาทนี้ปีนี้ปีหน้า โชคดี มีแต่ความสุขความเจริญ ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ไม่เจ็บไม่จนไม่ไข้เฮงเฮงเฮงเด้อ
ครับเพิ่นก็สิมาถวาย
ต่อไป แม่ปาง วังกะเย็น หนึ่งร้อยบาทบ้านสามัคคีเนาะ ถือว่ามาหลายหลาย มาแล้วพี่น้องมาหลายหลายเลยหมดเลย มาแล้วทุกคนเด้อสุขภาพแข็งแรง เต็มของเต็มโต๊ะเลยหมดเลยปันโอ้โหตาย มาความสุขความเด้อเด้อหมดเลย คน แหกมาแหกหลาย นั่งทางลูกเนี่ยคนไปใส่เงิน มีความสุขความเจริญ
กำลัง
ร่างกายแข็งแรง
ไฟแสนตอนนี้นับได้ยี่สิบเจ็ดบั้งนะครับ
ปีหน้าฟ้าใหม่ขับเป็นหมาลำพูเด้
ตอนนี้นับได้ยี่สิบเจ็ดบั้งแล้วนะครับ
อ เป็นของดี ปีหน้า ปีหน้าฟ้าใหม่ ขอทำบุญไปอีก ที่นี่ทำหนึ่งร้อยบาทปีหน้าขอหมื่นหนึ่ง สุขความเจริญ ร่างกายแข็งแรงอุดมสมบูรณ์เด้อเงินทอง ไหลมาเทมา อนุโมทนาสาธุสาธุเฮงเฮงเด้อ
ครับเจ้าภาพมีเจ้าภาพมันมาถวายบั้งไฟนะครับ
ตามหาอายทั่วงานก็บ่เห็นทั้งทำใจเย็นเย็นก็ยังบ่เ
พ่อประจันแม่รุ่งระวี คุณสุวรรณหนึ่งร้อยบาท
โอเคครับเดี๋ยวหาแนวกินกันเด้อบัดนี้
ปั่นพ่อสามัคคี ร่างกายแข็งแรงเด้อปีนี้เด้อบ่เจ็บบ่ไข้บ่จน เศรษฐีขึ้นมากินน้อง บ่เจ็บบ่ไข้บ่จน บ่ตรงไหน
เดี๋ยวหาแนวกินก่อนนะครับครับครับ ไม่ได้จุดง่ายนะครับจะจุดบั้งไฟน้อยเรื่อยๆก่อน
ความสุขความเจริญบ่เจ็บบ่ไข้บ่จนเด้อบัด
นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์
พูดรับบ้านเงิน
นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึง
เป็นหลายวัด อ่าแล้วคนมากเลยพวกตั้งแต่เด็กโทรศัพท์
นะครับเดี๋ยว
เลย
จักหน่อยมาใหม่นะครับเดี๋ยวกินข้าวก่อน
ต้องเก็บไว้ได้เงิน
อ่า
ตกตะลึงอายมีคู่แล้วคู่แล้วไอ้คู่แล้วคู่แล้วใจเฮ้ยไปแอวให้บ่เศร้า
เนี่ยว่าไม่คือสร้าง สร้างอย่างเดียวเก็บไป เพราะฉะนั้นแล้ว
แต่เราว่าเขามาเป็นคู่น้องยโดอยู่ข้างเด้งดึงตกตะลึงเรามาอยู่เกิดสัญญานั้นเจอบ่เห็น
มือนี้ คนละไม้คนละมือ ร่วมด้วยช่วยกัน เป็นสักขีพยานมาก
บ่เห็นเล
หลวงปู่รับสร้างมาแล้วหลวงปู่รับมาแล้ว
ย
อนุโมทนาสาธุ
ขอเสียงผู้สาวหน่อยรถเฮีย
ครูอภิญญาคุณสุวรรณ
น้ำหายทั่วงานก็บ่เห็นต้องทำใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็น
พร้อมครอบครัว หนึ่งร้อยบาท ครับเนาะ
ใจ สอบถามคนอื่นเขาบอกบ่เห็นพี่ชาย
ตอนนี้นัดไว้ที่สิบเจ็ดนะครับ
ดอกแห่งเต็มใจหลายแต่เศร้าจนสายบ่เห็นอายมาบ้านพี่ทิ้งดอกกะยางตามหาเลี้ยวไปทางชิงช้าก็ยังแนมหาบ่พอ
กล้ามาไหม ออโต้มาบ่ ออโต้ไม่มาบ่
เจ็บใจแท้เด้จนว่าจะเสียละก็แนมก็รอมาบ่เห็นผัดมาพอ
โทรศัพท์เด้ อเด้อ ครูอภิญญาคุณสุวรรณ
อายมารอไปนอ
ปีนั้นปีขันได้แล้ว
อยู่ใส่น้ำลายอยู่ใส่น้อง
ยันนี่ละอาย นัดกันอยู่ห่างสไลเดอร์นัดกันอยู่ห่างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ห่างดึงดึง
พร้อมเบรกเด้อ สาธุ
ดึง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  ดึงดึง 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 ดึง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 
บูชาดอกไม้ก่อน
ตกตะลึงอายมีคู่แล้วคู่แล้วไอ้คู่แล้วคู่แล้วแต่เฮ้ยไปแอวให้บ่เศร้าเจ็บแต่เราว่าเขามาเป็นคู่น้องยีโนอยู่ห่างดึงดึงตกตะลึงน้องมาอยู่เกิดสัญญานั้นเจอบ่เห็น
น่าจะเป็นไส้ทองนะครับปังแรกเนาะ จากที่เบิ้งบันเฮ็ดแนวนี้ อยู่บ้านธาตุนะครับ อาสามารถนะครับ บรรยากาศนะครับ บุญบ้านธาตุนะครับ โพนเมือง
การห้ามสบาย
ออกพรรษาที่มาพออายคนเคยฝากหัวใจบุญพ่อพระไสในวันสงกรานต์เดือนเมษา
ปลอดภัยดีเนาะ
เดี๋ยวจักหน่อยขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับ
เป็นหมอลำที่วัดโพธิ์ไทยบอกพอกันไหมให้มาเจอ
สาย
ออกพรรษาจากวันนั้นเป็นต้นมาได้คุยกับไอ้ทางเฟซทางไลน์ขอหาทุกวันจนน้องนั้นได้หาตั้งใจไม่มีมันมาเรียกอายหรืออายนั้น
อ่าอาจารย์สร้างยับออกครับ ยับออกครับ เอาเอาไปถวาย สามสองหนึ่งไป ไปในทางอันตรายนะครับออกจาก